วิธีใส่ปุ๋ยข้าวโพด ให้ข้าวโพดเจริญเติบโตได้เร็วกว่าปกติค่ะ แล้วก็มีความสมบูรณ์ ลำต้นแข็งแรง ติดฝักใหญ่ฝักยาว เมล็ดเรียงเต็มฝัก แล้วก็ติดฝักอย่างสม่ำเสมอค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ขวัญใจจะพาท่านผู้ชมไปรู้ถึงวิธีการใส่ปุ๋ยข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว ทนแล้ง ทนฝน เหมาะกับการปลูกในสภาพพื้นที่ของบ้านเราเป็นอย่างมากค่ะ มีรสชาติหวานอร่อย ยิ่งเป็นข้าวโพดหวานด้วยแล้วนี่โอ้โห กินแล้วหยุดไม่อยู่เลยค่ะ มีอายุการเก็บเกี่ยวเพียงแค่ 2 เดือนค่ะ ซึ่งวันนี้ขวัญใจจะพาไปดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ ส่วนวิธีการปลูกการรดน้ำต่างๆนั้น ขวัญใจก็ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยอย่างละเอียดกันเลยค่ะ การใส่ปุ๋ยเราก็มาเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลยค่ะ
Let's go.
การเตรียมดินนะคะ ส่วนใหญ่ข้าวโพดก็จะปลูกเป็นแปลงใหญ่นะคะ 1 งาน 2 งาน 3 งาน หรือว่า 1 ไร่แบบนี้นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไถนะคะ ก็ให้เราเตรียมดิน 1 ส่วน เราก็ใช้ดินจากบริเวณแปลงนั่นแหละค่ะ ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยขี้ไก่นะคะ 1 ส่วนค่ะ แล้วถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีจอกมีผักตบชวานะคะ ซึ่งอันนี้ข้าวโพดจะชอบมากเลยค่ะ ก็ให้นำมาใส่ในปริมาณ 1 ส่วน แต่ว่าโดยปกติแล้วของเรานี่ผักตบชวากับจอกนะคะ ก็จะหายาก ก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ก็ใช้แต่ปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยขี้ไก่ 1 ส่วนค่ะ แล้วใส่ปุ๋ยสูตร 16 16 16 ในปริมาณ 10 กิโลกรัมต่องานค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมใส่ปูนขาวในปริมาณ 100 กิโลกรัมต่องานนะคะ เพราะปูนขาวนี้จะช่วยปรับโครงสร้างดิน ช่วยให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำ ระบายอากาศได้ดี แล้วยังช่วยให้เชื้อจุลินทรีย์ในดินทำงานได้ดีขึ้นค่ะ แล้วเราก็ทำการไถกลบทั้งปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้ไก่ ผักตบชวา แล้วก็ปุ๋ยสูตร 16 16 16 แล้วก็ปูนขาวนี่ละค่ะ ไถกลบให้ทั่วแปลงเลยค่ะ เราก็จะไถ 2 รอบนะคะ รอบแรกแล้วก็รอบ 2 ก็เป็นการไถย่อยดินค่ะ แล้วอย่าลืมกำจัดวัชพืชที่อยู่ในแปลงนะคะ พวกเศษไม้ พวกหญ้าต่างๆ เราต้องดึงแล้วก็ขนออกมาไว้นอกแปลงเลยค่ะ แล้วก็ทำการตากดินเอาไว้ 10 วันค่ะ การตากดินไว้ 10 วันนี้เป็นการฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่ เป็นอุปสรรคในการที่เราจะปลูกข้าวโพดค่ะ ช่วงที่ 2 ของการใส่ปุ๋ยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราตากดินเสร็จแล้ว เราก็เตรียมดินปลูก ขุดหลุมเตรียมปลูกแล้วเนี่ยค่ะ ก็ให้เรารองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตร 15 15 15 ไปหลุมละ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เอาดินบริเวณปากหลุมนะคะกลบลงไปอีก แล้วถึงทำการหยอดเมล็ด เพราะว่าในช่วงนี้นะคะข้าวโพดยังไม่ต้องการปุ๋ยที่จะมาเลี้ยงลำต้น จะใช้ก็ต่อเมื่อตอนที่รากงอกแล้วนะคะ ถึงจะค่อยๆดึงเอาปุ๋ยที่รองพื้นนั้นขึ้นมาใช้ค่ะ การที่เราใส่ปุ๋ยในช่วงที่เรากำลังไถ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมในช่วงก่อนปลูกนี้ค่ะ ก็เพื่อช่วยให้ระบบรากของข้าวโพดนี่สมบูรณ์ แล้วก็ดูดซับธาตุอาหารมาใช้ได้ดี มาใช้ในการเลี้ยงลำต้นให้แข็งแรงทำให้ใบมีสีเขียวทนค่ะ ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 3 เมื่อข้าวโพดอายุได้ 25 วันค่ะ ก็ใส่สูตร 46 00 ผสมกับสูตร 15 15 15 คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ให้ใส่ไปในปริมาณ 6 กิโลกรัมต่องานค่ะ แล้วก็ให้ทำการใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยนะคะ เป็นการเสริมเพิ่มแร่ธาตุในดินค่ะ ปุ๋ยคอกก็ให้ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้ามากจนเกินไปจะทำให้ดินเค็มข้าวโพดอาจจะตายได้ค่ะ ใส่ปุ๋ยในช่วง 25 วันนี้นะคะ จะช่วยข้าวโพดในเรื่องของการช่วยในการสะสมแป้ง ให้มีเมล็ด เต็มเมล็ดเต็มฝัก ฟันไม่หลอ น้ำหนักดี ผลผลิตก็จะดีไปด้วยค่ะ ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 4 เมื่อข้าวโพดอายุได้ 40 วันค่ะ ก็ให้ใส่ปุ๋ยสูตร 46 00 ผสมกับปุ๋ยที่มีท้ายสูงนะคะ เช่นปุ๋ยสูตร 0060 แล้วก็ให้ทำการผสมปุ๋ยทั้งสองสูตรนี้ให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ใส่ไปในปริมาณ 6 กิโลกรัมต่องานค่ะ แล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยคอกไปพร้อมกันนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสม ก็เน้นเหมือนเดิมว่าไม่ให้เยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าปุ๋ยคอกถ้าใส่เยอะเกินไปก็จะทำให้ดินเค็มแล้วข้าวโพดตายได้ แต่ถ้าไม่ใส่ข้าวโพดก็จะไม่งามเต็มที่ค่ะ การใส่ปุ๋ยช่วงที่ 4 นี้นะคะ ก็คือข้าวโพดออกฝักแล้วค่ะ แต่เราจะเร่งให้ฝักใหญ่ ฝักโตเต็ม แล้วก็ให้ข้าวโพดมีรสชาติที่หวานอร่อยค่ะ ถ้าอยากเพิ่มรสชาติของข้าวโพดให้มีรสชาติหวานอร่อยขึ้นนะคะ นอกจากปุ๋ยแล้วให้ท่านผู้ชมใช้เกลือแกงค่ะ หว่านไปบริเวณแปลงข้าวโพดเลยค่ะ ก็จะไม่ต้องหว่านมากนะคะ ก็ให้ประมาณกะในปริมาณที่เหมาะสมเอานะคะ ซึ่งเกลือนี้จะช่วยในเรื่องของรสชาติข้าวโพด ให้ข้าวโพดมีรสชาติที่หวานอร่อยขึ้นค่ะ การใส่ปุ๋ยครั้งที่ 5 นะคะ ปกติเราจะใส่แค่ 4 ครั้ง แต่ถ้าหากว่ายังมีข้าวโพดฝักที่ 2 อยู่ในแต่ละต้นนะคะ ก็ให้ประมาณวันที่ 55 นะคะ ก็ให้ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 5 ให้ใส่เหมือนกับรอบที่ 4 นะคะ ในปริมาณเท่ากันตามนั้นเลยค่ะ เพื่อที่เราจะบำรุงฝักข้าวโพดที่ยังเหลืออยู่ค่ะ แล้วทุกครั้งที่มีการใส่ปุ๋ย จะต้องรดน้ำให้ชุ่มให้เพียงพอนะคะ แต่ว่าไม่ให้น้ำแฉะหรือว่าน้ำขังนะคะ เมื่อข้าวโพดอายุประมาณ 60-70 วันนะคะ ก็เป็นช่วงที่ข้าวโพดเจริญเติบโตเต็มที่เลยค่ะ ฝักนี่คือจะโตเต็มที่แล้วช่วงนี้ เราก็เก็บเกี่ยวข้าวโพดได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเราเก็บเกี่ยวข้าวโพดตามช่วงวันนี้นะคะ ข้าวโพดก็จะมีเมล็ดที่เต็มเมล็ดเลยค่ะ สมบูรณ์ ก็คือว่าเมื่อเรานำมาต้มกินนะคะ ข้าวโพดก็จะมีรสชาติที่หวานอร่อยค่ะ ก่อนเก็บเกี่ยวให้หยุดการให้น้ำ 2-3 วันนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติความหวานให้กับข้าวโพดค่ะ การใส่ปุ๋ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกแล้วเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ดูแลนะคะ ข้าวโพดก็จะโตไม่เต็มที่ ไหนๆเราก็ปลูกกันแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ปุ๋ยในปริมาณที่เพียงพอ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ของข้าวโพด ทำให้ข้าวโพดนั้นสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สูงค่ะ นอกจากการใส่ปุ๋ยแล้ว ก็อย่าลืมในเรื่องของการรดน้ำนะคะ โดยช่วงแรกๆก่อนที่ข้าวโพดจะติดนี่นะคะ ก็ให้รดทุกวันเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ 2-3 วันครั้ง ก็ให้ท่านผู้ชมดูสภาพของพื้นที่บริเวณพื้นดินบริเวณที่ปลูกข้าวโพดนะคะ ว่ามีความชุ่มฉ่ำของน้ำขนาดไหนนะคะ ปัจจัยหลักที่ทำให้ข้าวโพดเจริญเติบโตได้ดีนั้นนะคะ ก็คือดิน น้ำ ปุ๋ย แสงแดด 4 อย่างเนี่ยค่ะ ซึ่งดินเราก็ได้ทำการปรุงดินก่อนจะปลูก ปุ๋ยเราก็ใส่ในปริมาณที่บอกไปนะคะ น้ำเราก็ให้ในปริมาณที่เหมาะสมและเพียงพอ ส่วนอากาศแสงแดดก็คือเราจะต้องปลูกข้าวโพดให้มีระยะห่างที่เพียงพอ เพื่อที่จะให้ข้าวโพดนั้นสามารถที่จะรับแสงได้เพียงพอ แสงจะช่วยในการมาสังเคราะห์อาหารแล้วไปบำรุงฝักข้าวโพดนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่างๆนั้นก็ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่ละค่ะ ขวัญใจก็ได้ไปศึกษาข้อมูลการให้ปุ๋ยข้าวโพดตามที่บอกท่านผู้ชมไปนะคะ ซึ่ง ส่วนข้าวโพดที่เรามาดูนี้นะคะ ก็เป็นของคุณป้าทองลาดาดี บ้านยางหมู่ที่ 2 ตำบลนนยอ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งคุณป้าใช้พื้นที่บริเวณหน้าบ้านเพียงประมาณงานครึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งก็แบ่งปลูกข้าวโพด อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งปลูกถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ คะน้า ต้นหอม ผักชีนะคะ พอว่างจากการขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ คุณป้าก็จะมาทำการรดน้ำดูแลพืชผักพวกนี้ละค่ะ ถ้าหากว่าถึงช่วงเก็บเกี่ยว เดี๋ยวขวัญใจจะไปถ่ายภาพมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จบคลิปแล้วขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ